ทรูปลูกปัญญาตลอดสัปดาห์นี้ กีฬาซอฟต์บอล กีฬาที่ต้องใช้สมาธิความว่องไวในการเล่น ไปทำความรู้จักกับกีฬาชนิดนี้ให้ดียิ่งขึ้น พร้อมร่วมพูดคุยกับนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยได้ ในรายการ The Rookies ทางช้างเผือก
ซอฟต์บอลของพวกหนูก็เปรียบเสมือนร่างกายค่ะ ตำแหน่งหนูเล่นในตำแหน่ง catcher นะคะ ก็เปรียบเสมือนสมองของทีม คอยสั่งการแบบให้อวัยวะอื่นที่ทำงานแขนขาขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความเจ็บป่วย เรื่องที่ทุกคนต้องพบเจอ และความเจ็บป่วยย่อมมาพร้อมกับความทุกข์ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ การรักษาพยาบาลจากผู้เชี่ยวชาญ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์เหล่านั้นได้ ร่วมทำความรู้จักกับอายุรแพทย์หัวใจ นายแพทย์นิธิมหานนท์ได้ ในรายการ I am ฉันจะเป็น
คนไข้หนึ่งคนหน้าที่ของผมคือทำให้เขาหายทุกข์สร้างบุญอยู่เรื่อยๆคือทำให้คนหายทุกข์อยู่เรื่อยๆอันนี้คือข้อดีอย่างยิ่งของความเป็นแพทย์
การคมนาคมทางอากาศจัดได้ว่าเป็นการคมนาคมที่ได้รับความนิยมสูง เนื่องจากมีความสะดวกสบาย รวดเร็วในการเดินทาง รวมถึงอัตราการเกิดอุบัติเหตุต่ำ แต่ถ้าหากเกิดขึ้นความเสียหายก็ไม่สามารถประเมินค่าได้ ดังนั้นการดูแลซ่อมแซมอากาศยานย่อมเป็นสิ่งสำคัญ ไปร่วมทำความรู้จักกับนักวางแผนซ่อมบำรุงอากาศยาน ดร.บดินทร์แก้วบ้านดอน ในรายการอาชีพนอกกระแส จะเป็นอย่างไรเมื่อพิธีกรรายการเว็บซ่าจะเปลี่ยนจากการเป็นพิธีกรกลายมาเป็นนักแสดง และเมื่อให้นึกถึงซุปตาระดับโลกที่มี character ไวซ่าจะคิดถึงใคร อย่าลืมติดตามชมกันได้ในเว็บซ่า by TruePlookpanya.com ร่วมลองทำกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ทั้งอ้อมสุนิสา ลูกกอล์ฟคณาทิพย์เต้ยจรินพร อุ๋ยบูดาเบลส จะเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่พลอยหอวังได้กลับบ้านไปก่อนแล้ว มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจพวกเขาเหล่านี้ไปพร้อมกันในลองทำ พบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันทางทรูปลูกปัญญา ช่องความรู้ดูสนุก